โตโยต้า Yaris นะคะ 1.2G ค่ะ ราคา 349,000 บาท ชุดแต่งรอบคันสวยๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแอนนะคะ ที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์รถมือสองค่ะ วันนี้นะคะแอนมีรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นนะคะมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะเป็น Toyota Yaris นะคะ 1.2G ปี 2018 ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 101,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ ราคาเนี่ย349,000 บาทค่ะ คันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 เท่านั้นนะคะใครหารุ่นนี้อยู่นะคะสำหรับสายแต่งซิ่งนะคะไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยนะคะเข้ามาดูรถกับที่เราได้เลยค่ะพี่ๆค่ะชุดแต่งจัดมาให้แล้วรอบคันนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันด้านหน้าเลยค่ะพี่ๆนะคะด้านหน้านะคะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะสวยๆเลยค่ะโคมไฟเลี้ยวในตัวมีมาให้นะคะไฟหรี่แบบ LED มีมาแล้วนะพี่ๆขานะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยไฟตัดหมอกมีมาให้ชุดแต่งด้านหน้านะคะเป็นสีดำตัดแดงตัดขาวกับตัวรถแบบนี้สวยๆเลยค่ะพี่ๆนะคะล้อแม็กนะคะสวยๆเลยค่ะพี่ขานะคะล้อแม็กขอบ 17 ค่ะยางปี 2023 นะคะสวยๆเลยดอกยางยังอยู่ครบเลยค่ะหูกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะมีโคมไฟเลี้ยวในตัวมาให้เรียบร้อยด้านมือจับนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะพี่ๆขานะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะพี่ๆนะคะส่วนด้านในนะคะให้ดูเลยค่ะพี่ๆขานะคะด้านในนะคะน็อตนะคะไม่มีแกะขยับเลยนะคะเสา A นะคะพี่ๆขาอันนี้รับประกันได้เลยนะคะโดยบริษัทเพชรยนต์ของเราเองนะพี่ๆว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับสีกอไม้นะคะดูที่เสา B นะพี่ๆขาน็อตนะคะทุกจุดยังอยู่ครบนะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าน็อตทุกตัวคมมากๆค่ะพี่ๆนะคะแผงประตูนะคะพี่ๆขาได้เป็นสีดำนะคะเดินได้ด้วยตะเข็บแดงเล็กน้อยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆใครหาอยู่จัดไปได้เลยนะคะคันนี้สวยๆนะพี่ๆจ๋านะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะคะเบาะด้านท้ายนะพี่ๆคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำเดินได้ด้วยสีแดงนะคะเบาะด้านท้ายไม่มีใครนั่งเลยนะคะคันนี้บ่งบอกถึงว่าเจ้าของเดิมรักรถมากๆนะคะใครหาอยู่นะพี่จ๋านะคะรูปลักษณ์ทรงนี้นะคะจัดไปได้เลยนะคะราคาดีงามมากๆ 349,000 เท่านั้นน็อตไม่มีแกะขยับเลยนะคะสวยคมชัดทุกจุดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันค่ะพี่ๆค่ะด้านท้ายนะคะเซ็นเซอร์มีมาให้ครบแล้วนะคะไฟท้ายนะคะดีไซน์ทรงโฉบเฉี่ยวแบบนี้สวยๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะพี่ๆเดี๋ยวว่าจะด้านในจะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ด้านในนะพี่ๆขามีถาดเก็บกลิ่นให้ด้วยนะคะสวยๆเลยค่ะคันนี้นะคะเดี๋ยวเราดูยางน็อตนะคะต่างๆไม่มีแกะขยับเลยนะคะสวยมากๆเลยคันนี้นะคะร่องน้ำต่างๆนะคะยังอยู่ครบทุกจุดใช้งานได้นะคะ 90% แน่นอนค่ะพี่ๆคะนะคะโช้คต่างๆยังอยู่ครบนะคะไฟเดิมแท้โรงงานแน่นอนรับประกันให้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ฉุกเฉินด้านในกันนะคะว่าอุปกรณ์นะคะคันนี้ยังอยู่ครบไหมนะคะอุปกรณ์นะคะจะได้เป็นชุด ลมยางเรียบร้อยนะคะพี่ๆเป็นล้อรุ่นใหม่แล้วนะคะจะได้เป็นชุดอุปกรณ์ลมยางนะคะพี่ๆคะอุปกรณ์มีให้ครบเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยเรื่องรถเรื่องฉุกเฉินต่างๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะพี่ๆคะเนี่ยอย่าลืมนะคะมีชุดแต่งให้ด้วยสวยๆเลยนะคะท่อคู่แบบนี้เลยค่ะพี่ๆขานะคะสวยๆเลยแล้วที่สำคัญมีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ด้านในนะพี่ๆฝั่งนี้นะคะสวยงามเช่นกันนะคะดูรอยน็อตเลยค่ะพี่ๆนะคะน็อตไม่มีแกะขยับเลยนะคะรับประกันได้เลยค่ะว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกับสีกอไม้แน่นอนนะคะเบาะตึงๆนะคะเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงสวยๆแบบนี้นะคะมีมาให้แล้วพี่ๆจ๋านะคะใครหาอยู่นะคะอย่าช้าเลยนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะคันนี้นะคะพี่ๆได้เป็นปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะพี่ๆขานะคะได้เป็นปุ่มสตาร์ทเรียบร้อยค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ๆขาเครื่องเสียงเดิมแท้โรงงานเลยค่ะ CD AM FM นะคะ Air Auto เรียบร้อยนะคะปุ่ม Engine Start Stop มีมาให้นะคะคันนี้สวยๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยค่ะพี่ๆว่าเลขไมล์เดิมแท้เท่าไหร่นะคะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 101,713 กิโลเท่านั้นนะคะไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนรับประกันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะนะคะส่วนเครื่องเสียงนะคะ AM FM นะคะ CD เชื่อมต่อ USB ได้เลยนะคะส่วนแอร์นะคะจะเป็น แอร์แบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆด้านล่างนะคะมีที่วางแก้วมาให้น่ารักน่ารักเลยค่ะเกียร์นะคะเป็นเกียร์แบบออโต้ขั้นบันไดนะคะเบรกมือแบบ manual นะคะคอนโซลก็สะอาดสะอ้านสวยงามมากนะคะพี่ๆคะไฟส่องสว่างก็ใช้งานได้กันทุกดวงเลยค่ะส่วนด้านบนนะคะสะอาดสะอ้านเลยค่ะพี่ๆสภาพพร้อมใช้งานนะคะ 99% แน่นอนค่ะพี่ๆคะนะคะสำหรับใครนะคะที่หาอยู่นะคะพี่ๆขาไม่อยากให้ลังเลนานเลยต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะคะมีแค่คันเดียวเลยนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูกันเลยนะคะว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ตัวไหนนะพี่ๆขาต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์ของ Toyota เนี่ยยังไงก็ประหยัดแน่นอนค่ะพี่ๆขาในเรื่องอัตราเชื้อเพลิงนะคะคันนี้นะคะรับประกันได้เลยค่ะพี่ๆ 18-19 กิโลลิตรแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินทางใกล้ๆนะคะต่างจังหวัดหรือในเมืองนะคะสามารถใช้รถคันนี้โดยสารได้อย่างประหยัดกันแน่นอนนะคะพี่ๆขานะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะพี่ๆรอยน็อตเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะรับประกันได้เลยค่ะพี่ๆขาว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะคะสบายใจได้แน่นอนนะคะน็อตต่างๆเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆขาน็อตไม่มีแกะขยับเลยนะคะโอ้โห สภาพนี้หายากแล้วนะคะพี่ๆขาแต่เพชรยนต์มีมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับเดี๋ยวให้ดูน็อตฝั่งนี้เลยค่ะพี่ๆนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีขยื่นเลยนะคะคมทุกจุดเลยค่ะพี่ๆค่ะที่สำคัญนะคะสติกเกอร์ยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะพี่ๆนะคะฝากระโปรงเดิมแท้โตโยต้าเลยนะคะคันนี้สำหรับใครนะคะที่ต้องการรถใช้งานสายประหยัดสักคันนะคะไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจคันนี้นะพี่ๆขาไม่ได้ยากเลยนะคะแค่โทรเข้ามาหรือทักแชทนะคะเข้ามาตามที่เบอร์เราขึ้นไว้ให้นะคะพี่ๆขาราคาอีกหนึ่งรอบนะคะ 349,000 บาทผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะเอกสารไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะพี่ๆค่ะขอเงินเดือนเป็น 2 เท่าของค่างวดนะคะ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอนและทีมงานเพชรยนต์นะคะจะขออนุญาตพี่ๆลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ